มาจากเอ่อเชียงใหม่นู่นนะ
โอ้หนีหนาวมาเจอน้ำท่วม ตรงนี้ระวังนะครับผมยืนตรงนี้ต้องก้าวขาลึกๆก้าวขาช้าๆโอเค โทษโทษนะฮะก้าวขาช้า
ช่อง YouTube ริโชคนะครับ ได้มาเจอคุณเลยครับผม
อ๋อ
ช่อง เอ็น บี ที นะครับยินดีที่ได้รู้จักผมริโชคครับช่องริโชคครับผมตรงตรงไหนครับตรงไหนครับตรงไหนเลยครับ
ช้าช้าช้าๆอ่าโอเค
โอ้โหนี่นี่นี่ดูนี่ ผมยกของก่อนนี่นะแค่นี้เลยนะ
อ้าว
ขอบคุณมากครับโอ้โหมีมีท่อนไม้ลอยมาด้วยนะครับ
เคยฟังขอนไม้กับเรือครับเพลง
อ๋อครับผมครับ แต่คงยังไม่ต้องเกาะตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ
มาจากเชียงใหม่
ผมนครปฐมครับ
อ๋อนครปฐม
YouTube ริโชคอะไรครับ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอเคชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่อชื่อรักครับผม
ร้านละน้องครับ
น้องเรียมค่ะ
ก็เจอคนขับรถใจดีนะครับคนนครเลยใช่ไหมครับโอเค โอ้รถสูงล้อใหญ่ดีนะครับ
ให้สัญญาณนะถ้าถึงแล้ว
ครับครับ
อ่าเรียบ ครับนะครับ
เฮียขึ้นได้ป่ะ อาเจ๊ถือก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
รองเท้ามันจะหลุดนะ
แป๊บนึงน้องครับแป๊บนึงยังไม่ได้ขึ้นรถ
อ่ะเฮียรับกล้องหน่อย
อีกคนอีกคน
ถ่ายถ่ายเล็กหน่อยถ่าย
มาจากดอยเจอน้ำท่วมครับ
โอเคอาเจ๊ฝากถือ ขอขอยืนตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว
อ่าช่อง YouTube ริโชคนะครับแฟนคลับ เก้าหมื่น ได้ครับออกออกรายการได้ใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณพี่มาจากไหนครับ
ครับผม มาจากศรีธรรมโศกสี่ครับ
เราครับไกลจากนี้เยอะไหมครับ
ก็ประมาณสักกิโลเศษๆได้ครับ
แล้ว เป็นไงบ้างเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมเมืองนครศรีธรรมราช
ผมเป็นคนจังหวัดน่านนะครับ
อ๋อเป็นคนเหนือเฮียครับเฮียครับคนน่านครับ มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อมาแต่งงานที่นี่ครับ
อ๋อ
ยี่สิบกว่า
ได้ได้ภรรยาหรือเมียคนใต้ แล้วที่นี่น่าอยู่ไหมครับ
น่าอยู่ครับน่าอยู่ครับ
บรรยากาศดีตอนนี้มีโอโซนจากน้ำด้วยนะครับเยอะแยะเลย <laughs> สดชื่น
ผมว่ามันเป็นโอกาสดีนะครับ
ครับผม
สำหรับ น้ำท่วมเนี่ย
ครับครับ
เราจะได้ล้างสิ่งสกปรกออก
อ๋อครับผม
ถ้ามองในมุมบวกนะ
ครับครับ
แต่ว่ามันอาจจะเดือดเดือดร้อนบ้างแต่ว่าผมว่ามันก็ พอจะอยู่กันได้
ครับ อืมแล้ว เคยเจอแบบนี้หนักขนาดนี้ไหม
อ๋อไม่เคยฮะ
ปีนี้หนักสุด
หนักสุดครับ
ครับ
เพราะปกติก็ที่นครนี่ก็จะแทบทุกปีน้ำท่วม
ครับ
แต่ว่ามันท่วมไม่มากแต่ปีนี้มันจะท่วมเยอะกว่าเพื่อนหน่อย
ครับผม มีอะไรจะฝากบอกนักท่องเที่ยวบ้างเนี่ยเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็มาท่องเที่ยวตรงนี้ก็ประมาณวันที่ห้าได้นะครับมากับพี่ชายพอดีว่าเขามาธุระ ก็ดูข่าวอยู่ผมคิดว่ามันน่าจะเดี๋ยวจะน้ำท่วมแล้วก็ท่วมจริงๆ <laughs> อ่ามีอะไรจะฝากบอกบ้างครับ
ครับผมก็เชิญชวนนะครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับทั้ง ต่างจังหวัดนะครับที่จะเชิญชวนมาเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเมืองนครศรีธรรมราชก็มีดีอะไรหลายอย่างนะครับที่จะมาชมนะครับก็ ผู้คนก็น่ารักนะครับใจดีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมมีใครอยากคุยไหมครับ อันนี้จักรยานเนี่ยหมดแรงปั่นแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ผมเห็นตั้งแต่ตรงนู้นสองกิโลที่แล้ว <laughs> ถ้าจะให้เหมือน windsurf หรือลากอะไรก็เอาเชือกมาด้วยนะครับ <laughs> ไปอยู่ทางเดิน
ไม่ไม่ได้เตรียมตัวไว้
ไม่ได้เตรียมตัว มือหลุดนี่ไปเลยนะครับ <laughs> คันต่อไป แล้วขี่มาจากไหนครับ
จากนั้นครับหมู่บ้านลักกี้โอมข้างทวีโลตัสนะครับ
อ๋อชื่ออะไรครับผม
อ๋อทวินเมื่อกี้เราก็มาจาก
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อองอาจครับองอาจ
เคยดู YouTube ไหมครับ ที่มันทำเป็นเหมือนเรือแล้วก็ปั่นปั่นครับ ต้องไปประยุกต์หน่อยละ ปั่นในน้ำได้
ต้องมีนวัตกรรมใหม่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
บ่อยๆนะ
ใช่ ทำทุ่นโฟมสี่ด้าน
ประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่าย
ๆก็ได้มาเจอ
สร้างโอกาสครับ
คนขี่จักรยานซึ่งต้องจอดรถอ๋อเขาให้ลงตรงนี้ใช่ไหม
เด็กๆบางส่วนลงไป
อ๋อมีมีคนจะลงก่อน
รอแป๊บครับรอแป๊บ
น้องครับเดินไปพออย่าว่ายไปนะครับ
จะลอยคอไปแล้ว
อ๋อจะลอยคอนะครับ
โน่นคันโน้นเรียบร้อยแล้วต้องเห็นแล้ว
โอ้รถเขาต่ำนะ เอ็น วี รถ เอ็น วี เท่าที่ดูนะนะ
เตี้ย
ครับ ถ้าไม่แน่จริงนี่ก็จอดไว้บนที่สูงนี่กันนะ
ไม่เพื่อไม่เป็นการไม่
ใช่ถ้าเข้ารถนี่ถ้าพังนี่ซ่อมเพียบเลย
ใช่ครับ
หลายหมื่น
ไปไหนกันไม่รู้เนี่ย
เป็นจักรยานอย่างนี้นี่คือไว้ฟิตออกกำลังกายชอบขี่จักรยาน
ก็ก็ ไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาออกเท่าไหร่ครับแต่วันนี้วันนี้ อ่าเพราะว่าจะใช้รถอื่นไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยกล่าวว่าเอาจักรยานช่วงไหนปั่นได้ก็ปั่นปั่นไม่ได้ก็ค่อยเข็นครับ
ครับครับ อ๋อนี่ เอ็น วี ใช้แก๊สด้วย ทะเบียนอุบลราชธานี
ไปไหนครับสนามบินนะครับ
ไปโรงแรมบ้านนครครับผม
มา แล้วก็หนีไปทางนู้น
อ๋อน้องจะรีบลงทำไมครับน้อง <laughs> อ่ะน้องน้องจะรีบลงทำไม อ๋อน้องควรลงตรงนี้นะครับ
ต้องลงตามที่เป้าหมาย
อ๋ออยู่ที่ไหนไปทางไป
อ๋อ
โรงแรม
โรงแรมบ้านนะอ๋อไปทางรถนี่ไม่รู้เหมือนกันเราก็ติดเข้าไป แต่พอดีมา
มีเด็กๆเล่นน้ำด้วย
บ้านนคร มาพักเนี่ยใกล้ๆตรงนี้
โรงแรม
ธนชาติเนี่ยแบงค์ธนชาติ
อ๋อนี่ใกล้ๆจะถึงแล้วใช่ไหมเออ
แล้วไปไหว้พระธาตุเมื่อเช้าเมื่อวานเช้ากลับไม่ได้ต้องไปนอนโรงแรมแถวทวินนู่นน่ะ
ไปไปรอบพระธาตุห้ารอบกลับมาทางนี้ไม่ได้เลย
ก็กำลังคิดอยู่ถ้ามาแถวนี้ไม่ได้ก็จะนอนวัด
เดินมาจากไหนกันครับ ช่อง YouTube ริโชคนะครับแฟนคลับ เก้าหมื่น เดินมาจากไหนนะครับ สารีบุตรแล้วจะไปหาพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ
ชื่อซอยสารีบุตร
มีซอยสารีบุตรด้วย อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ อานั้นถนนอะไร พัฒนาการอะไร คูขวาง สวัสดีครับ ทำปรื้อครับทำปรื้อ <laughs> ทำปรื้อแปลว่าทำอะไร <laughs> เคยมีครูสอนคณิตศาสตร์เป็นคนใต้เว้ยโทษทีครับ ก็ก็เลยพูดใต้ได้บางคำ
เหนื่อยมากเลย
มี
ผม
ชุด
ผมก็วนๆอยู่แถวพระธาตุศาลากลางนี่จะกลับอย่างไรก็มาอย่างไร
กันฝน
เมื่อวานอ่ะ เลย
อยู่ว่า
คนน้ำไม่ไหว
ครับ แม่ข้าววิ่งเลย เก่งล้ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นมา
ย่าไม่มาเลยบ้านเราก็ต้องมาวันนี้
เหนื่อยข้าวจังเลยนี่ เก่งล้มนุ่งนะ
สำเนียงใต้เขาจะลิ้นแข็งๆนะครับ เพราะว่าชอบกินน้ำแข็งใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> ทำไมคนใต้ถึงลิ้นแข็งเสียงแข็งๆเพราะอะไรครับ
ไม่หรอก
เรียนรู้มาอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
มันมันมัน
มันเป็นมันเอง แล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเลยผมฟังจะเสียงออกต่ำๆหน่อยๆด้วยใช่ไหม
ก็แล้วแต่ก็เสียงหวานบางคนก็ไม่หวาน
แล้วแต่คนอ๋อแต่พอรุ่นคุณยายคุณอะไรผมเห็นจะลงเสียงต่ำๆกันนะครับ เขาพูดเสียงขึ้นไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ตกเลยลุงบ้า
หมดแรง <laughs> หมดแรง
ฝนฝนฝนเริ่มลง
ก็บรรยากาศข้างบนฟ้าเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ นี่ แล้วตกใจไหมครับนานๆเจออย่างนี้ทีนึง
ไม่ธรรมดา
แต่ว่าจะมากหรือน้อย
ปีสองปีเจอครั้ง
อ๋อ ผมมาจากนครปฐมในซอยข้างโรงพยาบาลเจอทุกปีเลยครับเพราะว่ามันต่ำครับ <laughs> ในซอยครับอันนี้ผมเห็นแล้วผมเฉยๆ <laughs> แล้วผมก็ขับรถลุยน้ำก่อนขึ้นบ้าน
แต่ปีนี้หนักมากท่วมเมืองหนักเลยปีนี้หนัก
หรอครับ
ว่าถือว่าเยอะ
โอ้นี่นี่ระดับนี้บ้านผมนี่ปกติเลยครับ <laughs> หน้าฝนนี่ปกติครับ
นครถึงแล้วเนี่ย
ที่นี่นานๆครั้งนะ
อ๋อแต่ว่าจะเป็นบางจุด ครับๆครับ
มีให้เห็นเรื่อย
แต่นครปฐมอย่างนี้ก็พอฝนตกไม่หยุดนี่หลายจุดเลยนะในเมืองนะ <laughs> หน้ามหาลัยศิลปากรก็ยังท่วมเลย อ่าขี่จักรยานนี่ผมเตือนนะครับ มันเคยมีข่าวว่าอาจารย์ฝรั่งในศิลปากรสอนภาษา ขี่ไปแถวปลายปลาย ข้างนอกถนนใกล้ๆรั้วมหาลัยแล้วเขาล้มข้างข้างเสาไฟปรากฏว่าไฟช็อตครับตายครับ
ฝั่งนู้นก็ได้
ไหนไหนโอ้ นี่นะครับ
อันเอาแบบพลาสติกนะ
ขวดพลาสติก ตอนนี้ถ้าใครเก็บขวดขายเนี่ยมันหายไปไหนกัน <laughs> ทำไมไม่มาเก็บ
นี่นี่นี่ดูทางไป
อ๋อนี่นี่นี่คลองนะครับ ดูแลแหล่งน้ำนะ อันนี้ตู้ตู้ปั่นไฟดูน้ำครับดูน้ำ เยอะขนาดนี้เลยนะ ระบายไปสู่สุราษฎร์ใช่ไหมครับ
ไปลงทะเลครับ
ลงทะเล
ที่เนี่ย
อ๋อตรงนี้เป็นทะเลนะลงเลยนะ
ลงที่ปากนครเนี่ยอีกประมาณนัก
อ๋อแต่ถ้าไปทางอะไรพระธาตุน้อยเฮียเฮียธาตุน้อยนั่นอยู่อำเภออะไร
ครับ
อันนั้นจะไปลงสุราษฎร์
ไปทางนู้น
อ๋อ
แม่น้ำตาปีฝั่งโน้นอีกฝั่ง
ครับครับ
แต่นี่ลงต้องลงอันนี้ลงทะเลหมดเลยครับ
อ๋อทุกอย่างลงทะเลหมด
อ่าวอ่าวฝั่งอ่าวไทย
ครับ
ที่ ตรงนั้นก็จะพุ่งไปแหลมตะลุมพุก
ครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ว่าน้ำทะเลหนุนสูงไหม
ใช่
ถ้าหนุนสูงตรงนี้ค้างนานเลย
ใช่ครับ
เคยมีอย่างนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
คือถ้าน้ำทะเลหนุนไม่สูงเนี่ยโอกาสที่จะระบายน้ำได้เร็วขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าช่วงที่มีน้ำทะเลหนุนด้วย
ถึงนะอ๋อมีคนมาอีกนะครับอ่ะพูดพูดต่อครับ
ช่วงที่น้ำทะเลหนุนเนี่ยก็ทำให้น้ำนิ่งหรือระบายน้ำได้ช้าลงก็จะทำให้ปริมาณน้ำที่ลดเนี่ยก็ช้าลงไปด้วย
ครับผมครับครับ อันนี้จ้างรถลากมาเหรอครับ ค่าจ้างเท่าไหร่ครับ
เรียบร้อยไหมครับ
สองพัน
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปได้ครับไปได้
เนี่ยถึงแล้วเลย
ฮะเราถึงแล้วนะ
บ้านนคร
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวผมจะลงแล้ว
นครครับ
เห็นป้ายบ้านนครไหมครับ
เมื่อวานต้องไปพักที่
ณบ้านนคร จะเป็นจุดที่ต่ำแต่ว่านานๆเขาก็จะท่วมครั้งหนึ่งอะนะ
ต้องต้องย้ายจากชั้นล่างขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ มีน้องสะใภ้อยู่คนเดียว
ก็ห้องน่าพักสะอาดสะอ้านบรรยากาศดีอาหารอร่อยเลี้ยงฟรีช่วงเช้า มาพักกันได้ เดี๋ยวเฮียค่อยๆส่งให้เล็กนะมันห้ามหล่นน้ำนะเจเจไม่ต้องยุ่งนะ เดี๋ยวหล่นน้ำทีพังเลย มีหมาเล่นน้ำด้วยนะครับข้างหน้า <laughs> หมาเล่นน้ำ <laughs> เห็นป่ะ สุกเลยแล้วเนี่ยหมาสั้นมันว่ายน้ำใหญ่เลย
จอดโรงแรมนี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้า
แต่ว่าหน้าหมู่บ้านนะครับเราไม่ได้
มีหมามาเล่นน้ำด้วย
ไม่ได้
ก็เดี๋ยวผมก็จะลงแล้วตรงมาพักที่โรงแรมบ้านนคร
จะ
จะอยู่ประมาณสามวันแต่เมื่อวานกลับมาไม่ได้เพราะว่ารถพี่ชายเป็นรถรถกับรถรถเก๋งรถยนต์เนี่ยมันต่ำ เมื่อวานนี่จะสูงกว่านี้นะ
นี่ก็ปิดกันบอกว่าไปเปิดไฟ
นี่นะมีหมาเล่นน้ำด้วยนะ เจ๊ระวังรองเท้าหล่นนะเจ๊
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวส่งให้ก็ได้ลงก่อนก็ได้จ้ะ
ครับผม
นะ
เดี๋ยวคนลง
โอเค
เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ลงแล้วครับ
ค่อยๆนะค่อยๆนะเปิดดีดูต่างระดับ
อาเจ๊เอาเอาของวางก่อน เอาตัวเอาตัวก่อน เอาอุ้มเลยอุ้มเลย ไม่เป็นไร
ล่ม
เรียบร้อยไหมครับ ค่อยลง จับก่อนจับก่อน
อันนี้สำคัญ
อันนี้
อันนั้นโน้ตบุ๊กของหมดยังเฮียของหมดยัง
ล้มใครคะเมื่อกี้
อ่าล่มไปโอเคครับขอบคุณมาก
โชคดีภาษาใต้พูดว่าอะไรครับ
โชคดีครับ
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี <laughs> น้องเปิดหน้าหน่อยแฟนคลับพี่แปดเก้าหมื่นคนนะ ไม่โชว์หน่อยนะ ช่องริโชค อาร์ ไอ ซี เอส โอ เค เดี๋ยวไปพิมพ์ว่าน้ำท่วมนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเจอครับ ก็สวัสดีครับเคยทำบุญกันมาครับเลยได้มาเจอกัน <laughs> เอาเฮียไม่ใช่ซอยนู้นซอยนี้นะ แล้วมันมีอะไรต่ำลงป่ะ
ไม่ได้ ค่อยๆเอาขาลาดๆไป
ครับ ว่ายน้ำโชว์หน่อยเร็ว หมาใครครับหมาใคร อ๋อหมาก็ กำลังคิดว่าจะว่ายน้ำไปบ้านอื่นดีไหม <laughs> อันนี้พายไปไหนมาบ้างครับ พายเรือไปไหนมาบ้างแล้ว อ๋ออันนี้ซื้อซื้อเองเลย โอ้มีมอเตอร์ด้วยนะ โอ้ ระวังมันไปปั่นโดนขาใครนะครับ <laughs> เน่เน่ ท่วมประมาณหน้าแข้งนี่วิ่งได้แล้วอ๋อดีจังครับดีจังครับ ไปไหนครับนี่ ไปในซอยในซอยจะลึกกว่านี้อีกครับครับผมโชคดีครับ ถนนพัฒนาการคูขวางนะครับโรงแรมบ้านนคร ก็ใครอยากมาพักก็เชิญได้โทรศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ ศูนย์ แปด สามผมช่วยเขาโปรโมทนิดนึง ไทยช่วยไทย ก็ นานๆทีปีหนก็จะมีน้ำท่วมมานะครับ ก็มีคนเดินมาอยู่ เอาละก็เดี๋ยวเข้าไปเที่ยวดู โรงแรมนิดหนึ่งนะครับนี่ รถที่จอดก็เขาก็จอดตรงนี้ แต่ถ้าเป็นผมคงกลัวไปหาที่จอดสูงๆกว่านี้แล้วนะครับ ตรงนี้เริ่มสูงขึ้นมา มอเตอร์ไซค์เต็มเลย มาถึงฝนเริ่มลงพอดีนะครับ โอ้ฝนลงพอดี ก็มาถึงก็ฝนตกพอดีเลยโชคดีนะครับ นี่นะครับโรงแรมบ้านนคร
เพราะผมโบกรถมานี่ก็มาสามคัน
เจ้ฝนตกพอดีเลยมาถึง สวัสดีครับคุณลุง
ครับครับ
จำผมได้ไหมครับ ที่ปีที่แล้วมาสัมภาษณ์คุยอะไรนะครับ
อ๋อ
นี่ผมออกเดี๋ยวไปออก YouTube เลยนะครับเป็นไงบ้างครับคุณลุงหลังจากน้ำท่วมหนักปีนี้
<laughs> ก็มันก็พอสมควร
ครับ
น้ำก็เข้ามาโรงแรมนิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับแล้วมีอะไรจะฝากบอกนักท่องเที่ยวถ้ามาตรงนี้ โรงแรมบ้านนคร
อ๋อโรงแรมบ้านนครก็
ต้องกลัวน้ำไหม
ยังเอ่อเปิดต้อนรับเหมือนเดิมครับเพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้วคงไม่มีปัญหาอีกสักวันสองวันก็คงจะน้ำคงจะหมด
ครับ อ๋อ ครับ มาพักสบายใจได้
ครับ มาพักสบายใจได้
ถ้าเกิดมันนอนไม่ได้จริงๆเราคืนเงินให้
ครับครับ
ก็เมื่อวานนี้ผมก็ไปหลบคือรถพี่ชายมันเตี้ย รถเก๋งเข้าไม่ได้ก็ปรากฏว่า
<laughs> ครับครับ
ไปเจอผู้ร่วมชะตากรรมมาจากโรงแรมอะไรไม่รู้
อ๋อ
<laughs> ผมก็ถามเขาเขาบอกยังไม่รู้เลย
ออเรนจ์ออเรนจ์
ที่โรงแรมนั้นเขาอ่าหมายถึงเขาว่าเขามาจากที่อื่นน่ะแล้วมาเจอกันที่
อ่า
Original Orange ใช่ไหม
อ่า
เขาก็บอกว่าไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าเนี่ยเขาก็กังวลอยู่แต่ที่นี่คุณลุงเข้าใจดีนะครับคุณลุงชื่ออะไรครับผม
อ่า ครับครับ ผมเสรีครับ
เสรีผมช่วยบอกแล้วเพราะผมมาสองครั้งแล้ว
ครับ
ห้องสะอาดสะอ้านน่าอยู่ครับ
ครับขอบคุณมาก
บรรยากาศดีอันนี้นะครับนี่นี่นี่
ครับ
ยิงนี่ได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code ไทยช่วยไทยนะครับ คุณลุงเข้าใจดีนะครับ ไปก่อนนะครับผม
ครับครับครับ
เห็นบอกว่าให้ย้ายของขึ้นไปชั้นสอง
ครับครับ
ห้องน้ำอะไรจะได้สบายใจ
ครับครับ
แต่เมื่อวานนี้ข้างล่างกระท่วมหน่อยนึง
ก็ท่วมท่วม
เข้ามาในนี้เลยครับ
ครับไม่ไม่เข้าครับไม่เข้า
อ๋อตรงตรงนี้จะสูง
ครับมันอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ
อ๋อแบบแบบประมาณอย่างเงี้ยนะเพราะว่าข้างในจะต่ำลงหน่อยนึง
ครับ ครับครับ
แล้วเราจะ
แต่ว่าชั้นไอ้ด้านฝั่งชั้นสองนั้นจะไม่มีน้ำข้างล่างก็ไม่มีน้ำ
แล้วเราจะแก้ไขยังไงหรือว่าเลยตามเลย
ก็คงจะแก้ไขไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่า
ทุกอย่างปูเรียบร้อยหมดแล้ว
มันมารอบๆเลย
จะเสริมพื้นขึ้นไหมครับ
มันยกก็ยังไงก็ไม่พ้นเพราะว่าอ่าระดับน้ำเนี่ยมันมันมันเราไม่รู้ว่าระดับน้ำมันประมาณไหนแต่ละปีครับ
ครับ อ่าผมพูดเบอร์โทรไปแล้วคุณคุณลุงจะพูดอีกทีก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับโรงแรมบ้านนคร
โทรมาติดต่อได้ที่ ครับ
เอ่อศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกแปดหกศูนย์หกสาม
ครับ ครับผม
ครับ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรมาได้เลย
ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาได้ตลอดครับ
อ่ามีโครงการอะไรของหลวงก็
ก็มีโครงการ
คนละครึ่ง
อ่าคนละเอ่อเที่ยวเที่ยวเอ่อเที่ยวด้วยกัน
ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้
ครับใช้ได้ครับ
ถ้าอนาคตมีโครงการอะไรอีกก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้
น่าจะเข้าร่วมกับเขา
ทุกร่วมโครงการทุกโครงการของรัฐบาลครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวผมไปห้องก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าผมก็ชุดพี่ชายผมก็เหมือนมีบุญนะมาถึงฝนตก <laughs> ไม่งั้นก็ลำบากบนรถอีกใช่ไหม <laughs> ถือว่ามาถึงแล้วฝนตกพอดี
ก็ตกเป็นธรรมดาแล้วนะครับมันไม่เยอะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้เป็นตกธรรมดาของฤดูฝน
ใช่ใช่
ภาคใต้ครับ
ครับผม
แต่ว่าที่มันสองสาม วันมันตกเยอะเกิน
ครับ ก็คือร้อนชื้นฝนตกชุก
มันเป็นหน้ามรสุม
หน้ามรสุมครับครับผม ก็เจ้าของกิจการโรงแรมบ้านนครเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติ ตอนแรกผมพักห้องหนึ่งศูนย์เจ็ด แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ ย้ายขึ้นไปห้องสามศูนย์หกถ้าจำไม่ผิดนี่น้ำก็เออตรงนี้นิดนึง แต่คุณน้าเจ้าของเขาก็ใจดีนะครับรับผิดชอบครับถ้าเกิดอะไรขึ้น หน้ากล้องอาจจะเปียกน้ำฝนนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอเช็ดหน่อย เนี่ยน้ำเอ่อนะครับแต่บรรยากาศดีครับ มีที่กันน้ำฝนตลอดทางตอนเช้าก็จะมารับประทานอาหารตรงนี้ นะครับอร่อยอาหารอร่อย ในนี้นี่จะเลี้ยงแขกลูกค้าที่มาพักเป็นเวลาใช่ไหม วันหนึ่งมาได้หนึ่งครั้งใช่ไหมครับช่วงเช้าเท่านั้น กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงถึง สิบโมงค่ะ
ครับอาหารอร่อยมากฝีมือสุดยอดผมมารับประทานสองสามครั้งแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่ ครับผมชื่ออะไรนะครับ
ชื่อยุพา
คุณยุพามาเจอแม่ครัวฝีมือรสเลิศได้เลยนะครับ สวัสดีครับอันนี้ทำงานที่นี่เหรอครับ
ครับดูแล
น้องอีกคนหนึ่งที่ตัวสูงสูงออกไปแล้วเหรอครับ
อ๋อตอนสูงอยู่ในบ้านครับ
ยังอยู่อ๋อที่เขาปีที่แล้วพี่มาแล้วปลูกต้นไม้อะนะ
ใช่ครับ
ครับแล้วน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออ่าวครับ
ก็อยู่มาหลายปีแล้ว
ครับ
ก็มาเจอน้องอ่าวได้นะครับ
ครับ
โอเค คือเขาให้ย้ายขึ้นไปชั้นสองเพราะว่าจะได้เข้าห้องน้ำแล้ว ชักโครกหรือว่าถ่ายน้ำจะได้ลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างคือน้ำมันเอ่อนิดหนึ่งปีนี้ที่นี่ก็เจอหนักนิดนึง แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เขาดีอย่างว่า ถ้า อยู่ไม่ได้เขาคืนเงินให้นะครับแล้วก็ไปจองที่อื่นต่อได้เลย นี่บรรยากาศชั้นบน นี่ครับ ลมเย็นสบายสบายดีไหมครับพี่มนต์อันนี้พี่สะใภ้ครับ ห้องไหนเจ๊ห้องไหน โอ้
ถุงแกงอยู่ไหน
ถุงแกงอะไร ถุงแกงอะไร
จ๋าจ๋าไม่ได้เอามาแน่เลย
อยู่อยู่ที่เฮียไง
อยู่ที่เขาเฮงฮะ
ไหน
ไม่ได้
เฮียครับถุงแกงเอามาไหม
เหรอ
เอามาเจ๊ขี้หลงขี้ลืม
ไม่ปิดแล้วอ่ะ
เออกุญแจมันเสียบไปตรงนี้แล้วไงเดี๋ยวไม่ต้องห้ามปิดเลย
เหรอ
ห้องสามศูนย์หก ก็จบการพาเที่ยวผจญภัยใต้ช่วงน้ำท่วมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ พี่ชายพี่ชายนอนห้องนู้น
เอาไม่ได้